รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนฝนหลวงห่วงหาทุกชีวิตชีวาในประเทศไทยนะจะบอกให้
ฝนหลวงห่วงหาประชาชน
ห่วงหาประชาชน
ฝนฝนจ้าฝนเทลงมาให้เย็นชื่นใจ ท้องนาท้องไร่ทุกทางทั่วไปสดใสงาม
ฝนหลวงทำเพื่อประชาชน
ทำเพื่อประชาชน
คุยกับอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ถึงเรื่องการกำจัดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
เลิกมองดูฟ้า ก้มหน้ามอง
ท้องฟ้าเชียงใหม่วันสงกรานต์ใสเป็นสีน้ำเงินนั่นเนื่องจากอะไรครับท่านครับ
สภาพอากาศเป็นใจบังคับให้ฝนตกเอาอากาศยานห้าลำไปที่เชียงใหม่ทำตลอดเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่พะเยาอำเภอปายปีที่แล้วเนี่ยเชียงใหม่เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลก ซึ่งท่านก็ได้สั่งการว่าไม่อยากเห็นเชียงใหม่เป็นอันดับหนึ่งของโลก
เรื่องนี้กรมฝนหลวงมีแนวทางชัดเจนอยู่แล้ว
เราต้องทำเชียงใหม่เป็นเมืองท่องเที่ยวถ้ามี พี เอ็ม ขึ้นอันดับติดท็อปสิบของโลกเนี่ยนักท่องเที่ยวไม่ไป เราก็ปรับแผน เอาอากาศยานไปช่วยไปทำฝนด้วยรอบนอกถ้าตรงไหนความชื้นไม่ได้มีฝุ่นแล้วก็ทำเพื่อระบายฝุ่นช่วงนี้ฝุ่นจะไปเกาะอยู่ชายขอบของประเทศชายแดนภาคเหนือแล้วก็แถวอีสานแต่เชียงใหม่ยืนยันว่าอากาศตอนนี้บริสุทธิ์นะครับเป็นสีเขียว
กอบกับช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมามีฝนมาช่วยชำระฝุ่นออกไปบ้างในบางส่วน
หยาดสายฝน ที่หล่นฉโลมพื้นนาลังไหล
บินปฏิบัติการถึงสามรอบที่เชียงใหม่
ใช่
ช่วงไหนบ้างครับ
ต้นเดือนเมษาเราสั่งบินกลางคืนด้วย นะก็วิทยุการบิน อนุญาตให้เราบินนะครับเพราะถ้าเราไม่ทำเนี่ยมันฝุ่นสะสมเยอะประกอบกับปีนี้โชคดีครับของประเทศไทยก็มีความชื้นเข้ามาแล้วก็มี สิ่งต่างๆปัจจัยหลายอย่างเข้ามา ประกอบและทำให้เราง่ายต่อการปฏิบัติการฝนหลวง
แต่ความเข้มของการปฏิบัติการบนฟากฟ้ายังมิได้ลดลง
หัวหินจะเอาบุคลากรไปช่วยทางเชียงใหม่หรือยังไงครับ
เราจะปรับภารกิจทำฝนเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจากสิ้นเดือนนี้ไปแล้วมันก็เข้าสู่หน้าฝน ซึ่ง พี เอ็ม ก็จะลดวันนี้ที่ฝนตกมา ภาคพื้นหรือบนเขามันก็มีความชุ่มชื้นไฟก็จุดไม่ติดก็ทำให้ไม่มีไฟเข้าไปด้วยแล้วก็เป็นโอกาสอันดีของของเรานะครับ
หากจากนี้ต่อไปเริ่มเข้าหน้าฝนปฏิบัติการทำฝนเติมน้ำในเขื่อนและพื้นที่ต้องการน้ำเพราะความแห้งแล้งจะเพิ่มมากขึ้น
ไกลสุดสายตาขอบฟ้าสีครามแผ่นดิน สยามใคร
จากนี้ไปจะเป็นภารกิจเรื่องทำฝนเป็นเรื่องหลักแหละ
ใช่ครับจากนี้หลังจากสิ้นเดือนเมษายนนี้ก็เราก็จะทำฝนเติมน้ำให้พื้นที่ เหนือเขื่อนและก็พื้นที่ท้ายเขตชลประทานเพื่อเพราะว่าเกษตรกรจะเข้าสู่ฤดูเพาะปลูกแล้ว ครับ
จะทำเพื่อประชาชนลบความยากจนให้แด่ดินจากเป็นฟ้าดินกลมฝนหลวงเรา นี่แค่นี้พอแล้ว <laughs> ไม่ว่าลดผลกระทบฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือหาน้ำให้ประชาชนต้องกรมฝนหลวงและการบินเกษตร
กรมฝนหลวงและการบินเกษตร
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าทำอยู่บนฟากฟ้าสูงอาจไม่มีใครมองเห็นแต่ทำทั้งเช้าบ่ายและเย็นเลยขอรับและทั้งหมดทั้งมวลที่ทำผ่านมานี้ก็เป็นภารกิจอันยิ่งใหญ่ของกรมฝนหลวงและการบินเกษตร
กรมฝนหลวงและการบินเกษตร
ฝนเอ่ยฝนหลวงเราห่วงจากใจ ดุจน้ำพระทัยของในหลวง ทรงเห็นทุกยากของประชาชีทั่วทุกพื้นที่จบแดนสวงคือความห่วงห่วงจากองค์ราชัน ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีหน้าที่ของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรยังคงดำเนินการต่อไปลดฝุ่นพิษและหาน้ำให้เกษตรกรทำเกษตรกรรมนะ <laughs> จะบอกให้
ทรงเห็นทุกยากของประชาชีทั่วทุกพื้นที่จบแดนสวงคือความห่วงห่วงจากองค์รา